สวัสดีครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องปองไปเมื่อสกูคนเนาะ มื้อนี้กา มาพอกับสองบ่าวทิง Channel คือเก่าพี่น้อง วันนี้มาตัดหญ้าสวนเนาะ สวนกาแฟของข้าพเจ้าเองเนาะของบ่าวทิง Channel เองตัวนี้ กาแฟน้อยปลูกปีปลายเลยนี่ สิปิดเบิ่งเพลงฮะ ที่ลิขสิทธิ์ คือโตอารมณ์มันนั้นกำลังคัก ตัดบักคักเนื้อลงเพลง ปานนั้นว่าเขาเขียนว่า เพลง เพลงประกอบคลิปไม่ไม่ติดลิขสิทธิ์ มาลงแล้วมีอันนั้นเลย <laughs> มันแจ้งเตือนมา นี่ก็เป็นเวลาอยู่ตอนเที่ยงเนาะทุกคนเนาะ เป็นเวลาหนึ่งหนึ่งโมง มาพักกินข้าวแล้ว จักตัวนี้ก็เพดูเพดีโอ้ยเนาะ จะเป็นศาสตร์เมื่อยทุกคนเลย ขี่ข้าวเดียวกะเออติดเขาเออมันตัดข้าวเดียวกะมันกะเหมาะนะมันเป็นคือว่าเทียนตาย แฟนตรา เอากินน้ำ น้ำโคกเนาะ เดี๋ยวที่พาทุกคนไปย่างเลาะส้มดินเนาะตาม สวนข้าพเจ้า นี่ก็น้ำท่วมทุกคนเลยตายจะโกกวะหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้ากกใต้น้ำท่วมพี่จนแห้งเลยพี่ ใบกรอบรอ น้ำมันท่วมนั่นอยู่นี่มันเป็นคุมระเบิด ระเบิดไปนี่คุมตัวนี้ โอ้นี่เนาะ แล้วก็มาสองคนเนาะทุกคนเนาะ อย่าหกแห้งขนาดทุกคน มาตัดกำลังเพียงนี้เนาะ กำลังสิได้เครื่องหนึ่งขั้นจักคอยมันบ่โซ ก็น่าจะได้ฮอตเครื่องแล้วป่ะนี่ สบายนะตัดอยู่เถิงนี่เพราะ เอาตัดแต่หนาดินซื่อๆนะ พี่ยาความหกทุกคนพูด นี่ก็เป็นสวนของเองนะทุกคนเนาะปลูกปีปลายเลย นี่ครับมันได้คือโกกสีนี่โอ้คักเลยทุกคนเลยนี่ นี่คือโกกซุ่มนี่ ถ้ามันได้เบิดโกโกกนะ พูดหญ้า สีสว่างโกโกเพ่เลย นี่เนาะสิให้ทุกคนเบิ่งสวนของเขาเจ้าปลูกก่อน นี่ก็สวนสองปีเนาะสองปีปลายเด้สวนเขา แต่ว่ากกกาแฟเฮาตัวกกนี่ก็เกือบซ้ำแล้วทุกคนเอ้ยพูน พูนซ้ำกันนะ เฮาเอาไปแถวจังซี่เนาะ เฮาน่าจะเอาแถวมาแต่เทิงลงหลุมจังซี่มันจะคักจะงามดี อ๋อผิดๆเนาะเสือกมันบ่ถึงต่อก็มันสิ ได้แถวจังซี่ ตัดหญ้าแล้วก็ สิฉีดยาเนาะทุกคนเนาะยาฆ่าหญ้า ให้หญ้ามันตายมันจั่งบ่ได้รักษายากอะ พ่นยาฆ่าหญ้าแม่นบ่ภาษาไทยเขาเอิ้น นี่สวนเขาสีดมันกำลังตายเนาะ สวนเขา สวนเฮา สวนเขา สวนเฮา <laughs> หกขนาด นี่สวนเขาแปนสวนเฮา หก ปานนั้นดุได้นี่ทุกคนเลย อยากว่าดุเติบอยู่ดอกข่อยนี่แต่ว่ามันก็ยังหกนะ เวลามัน หลายเนาะ เฮาก็ถ่ายคลิปนำเวลาว่างจั่งซี้เราก็ถ่ายคลิป เมื่อยนำติดจักรทุกคนเอ้ย นี่ก็สวนของ บ่าวทิง Channel เนาะทุกคนเนาะนี่ กาแฟกลางของเพิ่น หลายเลยเด้อ พี่ หกมาฮอดพี่ กาแฟกลางเนาะทุกคนเนาะ สวนข่อยก็เกือบ เกือบ เกือบอิหยังวะเขาเอิ้น เกือบเฮกตาร์หนึ่งเนาะ เก้า เก้าร้อยเอ้ยเก้าพันตาแมตรบ่เขาเอิ้น แต่บ่รู้ว่า อยู่ไทยเขาเอิ้นว่าจั่งใดเนาะ เฮกตาร์หนึ่งอะนะ แต่เราเอิ้นว่าจั่งซั้นเราบ่จักสิบอก หกขนาดทุกคนเอ้ยพี่ กาแฟกำลังขึ้นงามเนาะ โอ้บักหมี่นี่หล่นหมดเลยพี่ มันหล่นมาแล้วก็งัวมันก็มากินบัดนี้มันเหยียบกกกาแฟข้อยจนตายเบิด กกกฐินเนาะเราปลูกเป็นฮ่ม นี่นะทุกคนจักมันเป็นสาเหตุมันเป็นจากนำอิหยังวะนี่ให้ทุกคนเบิ่งเนาะ นี่มันเหลืองนะ นี่ ลกขึ้นมานี่มันเป็น แกบเออ เป็นบ่งแกบบ่ นี่เหลือง กกกำลังงาม นี่กาแฟมันกาแฟปีหนึ่งเนาะยังหมากเซย ถ้ามันงามแล้วรักษาได้คันเราได้เบี้ยกาแฟงามมาปลูกโอ้ สิได้เก็บแล้วไป เพก็เริ่มสุกก็เด้ทุกคนเอ้ย เบื้องนี้จะเป็นสวนเขาเนาะ สวนเขาเพียงนี้ บรรยากาศ ห้างเผิงทุกคนเนี่ย ว่าที่ตัดหญ้ามันสิมันไล่เฮาบ่ได้เด้อ นี่ห้างเผิง ครึ่งหนึ่งมันจะเพียงกกหมักมีตัวนี้เนาะ กกหมักขนุนเนื้อตัวนี้ตัวนี้ เออนั่น นี่เพียงแถวตัวนี้ ตัวนี้เราได้อยู่สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่เด้มาตัด พี่ทุกคนกาแฟเหลืองโอ้ มันสิตายเด้นี่ หากมันบ่มีหากเลย ดึงออกก็ยังสิขึ้น พี่ เรียนกันเลยนะบัดนี้ สามกก เออตัดแล้วมันก็รู้สึกงามๆแน่เนาะ นี่เนาะทุกคน ตอนนี้ก็จะเป็นเวลาอยู่สี่โมงแลงเนาะ เฮาก็เลิกเวียกเลิกงานแล้วมื้อนี้เฮาแค่ขี้คร้านแหน่มื้อนี้ เฮาเลิกไวเนาะ ปกติหั้นเขาเลิกห้าหกโมงพู้น เฮาเลิกสี่โมง เขาลื่นสองชั่วโมง พี่น้องเฮาก็ตัดมาฮอดลุ่มพี่ละ นี่ ตัดมานี่หันยังน้อยเดียวนะทุกคนนะ ยังประมาณอยู่ จักแถวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ นี่สมองยังอีกยังอีกพันหนึ่งเนาะทุกคน ยังอีกประมาณอยู่ เดือนหนึ่งนี่ก็สิผ่านอยู่ดอกบางทีก็ประมาณอยู่สองสามอาทิตย์ ผ่านกฎ YouTube นะ คือสิได้เงินของเขาอยู่ดอกบางที บางทีสองมันมีปัญหาก็บ่ได้ได้เฮ็ดสองใหม่อีก เฮ้อเมื่อย นี่เนาะสวนเขาป้อ มากแถะมากว่าทุกคนเลยพี่ซุกเลย เบิดเละ ปีหน้านี่แล้วปีนี้นั่นจะน้อยนี่ ยังประมาณอยู่สองสามเดือนนี่ก็เก็บกาแฟแล้วนะทุกคนเนาะ พี่ ป้าสวนเขาซุกเบิดเลย ยังสวนข่อยแล้วปูนลังนี่ กาแฟนี่ความงามนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ ได้อยู่เจ็ดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ทุกคนเนาะสวนข่อย เพราะมันบ่ได้คู่กกนะ รถกระบะคู่ใจอีกคือเก่าพี่น้อง ถึงว่ามันสิเก่าแต่มันก็ยังเท่นะ เปียกเท่แต่ว่าห้าสิปลูกเนาะ เลยบ่ได้ปลูกสามลืมเอาขี้งัวมาเนาะตัวห้องพื้น บรรยากาศตอน สี่โมงปลายเนาะ เมื่อยทุกคนเอ้ยเลยเมื่อไหวแน่ จักกระสอนะวันเสาร์เนี่ยคันจักบ่สอมันก็ไหวกว่านี้แหละเกือบแล้วนะนะที่ก็แล้วเลยไปจัก เธอเข้ามาก็สวยแน่แปดเก้าโมงเฮาหอด นี่คุ้มระเบิดแล้วทุกคนเนาะ ทำไมความเลิกมันพูด ก็จะเป็นลูกใหญ่แห้งนะอยู่นี่ ตอนเข้าสงครามบาง จักหยุกตอนไหนเนาะ ครั้งสุดท้ายตอนนี้เนี่ย คลิปนี้ไปจบเพียงเท่านี้เนาะทุกคนเนาะ โดยมีหยังร้ายมานี่มาตัดหญ้าคือเก่า เดี๋ยวมื้ออื่นพอกันใหม่เนาะคลิปหน้าว่าเสร็จหยังมื้ออื่นนี่คือสิตัด สิถ่ายมาตัดหญ้าอยู่แล้ว ถ่ายมาแต่เฮือน สั่นแล้วทุกคนฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้บ่าวทิง Channel ในเด้อ ขอให้ผ่านไว้เนาะฮะ บ๊ายบายพี่น้องพอใหม่พอกันใหม่คลิปหน้า